สวัสดีครับ คลิปนี้เจมก็จะมาบอกวิธีการเพาะ ไข่นะครับ ไข่ของต้น นางกวักด่างลายหินอ่อนนะครับ อันนี้คือไข่ของนางกวักด่างลายหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวเจมจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับเจมได้ไข่มา ไข่เนี่ยจากต้นแม่ในรูปนี้เลยนะครับ ไข่ของเขาได้ไข่มาปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้น เราก็เอา พีทมอสนะครับพีทมอส ใส่ในกระถางเล็กไว้นะครับพีทมอสแล้วก็ ใช้น้ำพรมข้างบนนะครับ ให้พีทมอสของเราเนี่ยมันชุ่ม นิดนึงแล้วก็เอาไข่ของเราวางไว้ข้างบนเลยอย่าเอากลบนะครับ ถ้าเอากลบเนี่ยมันจะ ความชื้นมันจะอาจทำให้ ไข่ของเราเนี่ย เน่าได้นะครับ เน่า เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ดังในรูปเลย อันนี้ได้1อาทิตย์แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ไข่มา1อาทิตย์แล้วเห็นไหมนะครับ มันก็จะเริ่มงอกแล้วก็มีตา มีรากออกมานะครับ นี่ ไข่ นางกวัก ด่างลายหินอ่อนนะครับ หลังจากที่เราปลูกไว้แล้วเราก็จะเอาไปอบไว้นะครับ นี่ อบอย่างนี้เลย ครับ อบไว้นะครับ วางในที่ที่มีแสงแดดได้นะครับ ตากฝนตากแดดไม่เป็นไรครับ อันนี้ นี่นะครับ เขาก็จะเริ่มโตนะครับ นี่ไข่ของเขานะครับ ไข่ ที่ได้มาจากรากใต้ลำต้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเตรียมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูใกล้ๆ วางตรงนี้ วางไว้เลยครับ ไม่ต้องรดน้ำมาก อย่าให้ชุ่มมากนะครับ ถ้าชุ่มมากเนี่ยเสี่ยงต่อการเน่าได้ง่ายมาก ยิ่งแห้งยิ่งรอดนะครับ แต่ก็ไม่แห้งเกินไปเอาพอดีพอดีนะครับ